สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้เป็นคลิปที่สองนะครับ พาท่านผู้ชมมารับเหรียญนะครับ เหรียญชื่อว่า DogeToken นะครับ dogetoken token นะครับที่เป็นอย่างนี้นะครับท่านผู้ชม ก็ง่ายๆนะครับ ไปที่ Wallet นะครับ ไปที่ขีดข้างบนนะครับ ไปที่สแกน วางกระเป๋านะครับ จะขึ้นมาตรงนี้นะครับท่านผู้ชมก็เปิด ก็กดเข้าไป นี่ครับก็จะได้มา เก้าพันเก้าร้อย นะครับ เหรียญนะครับ ง่ายๆเลยครับท่านผู้ชม ก็มีประมาณนี้แหละครับท่านผู้ชม ง่ายๆเลยง่ายๆกระเป๋าสตางค์นะครับ ก็อยู่ใต้คลิปนะครับท่านผู้ชม ไปแล้วคลิปนี้รวดเร็วอันนี้อีกเหรียญหนึ่งนะครับท่านผู้ชม กดเปิดครับ แล้วก็กดเข้าไปครับ แปดสิบแปด เอช ที ซี นะครับ โอเคครับ ก็สะสมไปเรื่อยนะครับ ย้อนกลับย้อนกลับ โอเค คลิปนี้ก็ลาท่านผู้ชมไปแล้วครับผมไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย